สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับงงเหลือหลายเล่นอะไรก็สนุกนะครับ ช่องทางของคนเล่นบอร์ดเกมและการ์ดเกมที่มองหาอะไรสนุกสนุกอยู่นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Flesh and Blood ที ซี จี นะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารล่าสุดนะครับ เพิ่งมาหมาดๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Tales of Aria นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีกำหนดการชัดเจนแล้วนะครับว่าจะมีการ release First Edition ออกมาในเดือนกันยายนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนที่เป็น Unlimited เนี่ยก็จะตามมาในช่วงของ คิว สี่ นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นเดือนไหนหรือวันไหนเนาะ แต่ก็คิดว่าคงจะไม่นานมากนะครับ ดูจากตัว Monarch แล้วน่าจะตามๆกันมา อ่า คราวนี้เราก็มาดูกันครับว่ามีข้อมูลอะไรใหม่ออกมาบ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือในเพจของ Flesh and Blood เองนะครับ ก็มีการพูดถึงนะครับกลุ่ม สาม กลุ่มนะครับ ซึ่งกลุ่มแรกก็คืออ่า Protector of Isenloft นะครับ กลุ่มที่ สอง ก็คือ The Warden of Candlehold นะครับ แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับ ก็คือ The Prophet of Volhaven นะครับ ซึ่ง สาม กลุ่มนี้มันมีความน่าสนใจยังไง เราลองไปดูในหน้าของรายละเอียดเกี่ยวกับ Blitz Deck นะครับ ซึ่งในหน้านี้ก็จะมีบอก Product Configuration นะครับ ที่น่าสนใจคือว่า เอ่อ Blitz Deck ของชุดนี้มี หนึ่ง กล่องมี เก้า deck นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น สาม for each hero ก็แปลว่ามีฮีโร่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ย confirm แล้วว่าคือ Lexi นะครับ ก็เป็นตัว Ranger นะครับ ซึ่ง Lexi เนี่ยเป็น Young Form เนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็น Lexi ในในร่าง Adult Form จะเป็นเป็น Booster นะครับ เป็นหน้าปก Booster นอกจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเราลองมาดูที่กล่องนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมด สาม สีนะครับ ซึ่งก็จะตรงกันกับที่เขาพูดถึงกลุ่มคน สาม กลุ่มนะครับ งั้นเดาได้ง่ายๆเลยว่าชุดนี้มี สาม อาชีพแน่นอนนะครับ ซึ่งอาชีพแรกเป็น Ranger ดูจากธนูดูจากอะไรของ Lexi แล้วเนี่ย เราค่อนข้างมั่นใจว่า Lexi น่าจะมาจาก Volhaven นะครับ ดังนั้นมันก็จะเหลืออีก สอง กลุ่มใช่ไหมครับ ก็คือเป็น Protector of Isenloft นะครับ ซึ่ง Protector เนี่ยน่าจะหมายถึง Guardian หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆคือ Isenloft เนี่ยมันเป็นดินแดนแห่งน้ำแข็งเนาะ นั้นสีฟ้าเนี่ยน่าจะเป็น Protector of Isenloft ส่วนกลุ่มสุดท้าย The Warden of Candlehold เนี่ยมันมีการพูดว่ามีการลับคมอาวุธอะไรอยู่ใน Blossom Undergrowth เนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าตัว Warden of Candlehold เนี่ยอาจจะเป็นอาชีพดูอิดนะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวในนี้นะครับ ส่วนตัว Wolfhaven ก็น่าจะเป็นสีแดงแดงม่วงๆนี่แหละเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือยังเป็นการคาดการณ์หรือว่าการเดาของผมนะครับ ส่วนตัวล้วนๆเลยเนาะก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นอาชีพเก่าอย่าง wizard นะครับที่ยังไม่มาเนาะก็แคนตัว Warden of Candlehold เนี่ยอาจจะเป็น wizard รูปแบบหนึ่ง แต่ที่แน่ๆคิดว่านะครับ mechanic ใหม่หรือ talent ใหม่ในชุดนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องธาตุคือปูมาขนาดแบบว่าเห็นสายฟ้าเปรี้ยๆอยู่ตรงธนูเนี่ยก็น่าจะเป็นธาตุแหละ Wolfhaven ก็น่าจะเป็นสายฟ้าเนาะตัว Candlehold ก็น่าจะเป็นธาตุพืชนะครับ แล้วก็อีกตัว Isenloft เนี่ยน่าจะเป็นธาตุน้ำแข็ง แต่ก็เป็นไปได้นะ อาจจะหักมุมเป็นธาตุไฟก็ได้ เพราะว่าอยู่ในที่เย็นๆก็ต้องใช้ไฟใช่ไหมก็เป็นสีแดงแทน ส่วนสายฟ้าก็เป็นสีฟ้าๆแทนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ตอนนี้ก็ยังกรกฎาเนาะยังมีเวลาเดือนหนึ่งเดี๋ยวอาจจะมีข่าวอะไรหลุดออกมาเรื่อยๆ ก็จะเอามาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ โอเคครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครถูกใจนะครับ ก็กดติดตาม Facebook งงเหลือหลายเล่นอะไรก็สนุกหรือว่า YouTube Board Spectrum ได้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ